เขาก็มีการประชุมกันแล้วก็จะเตรียมเสนอรัฐบาลมาคุยกับคุณกรินทร์สารสินประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันกันครับสวัสดีครับคุณกรินทร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสองท่านครับสวัสดีครับสองท่านครับ
ค่ะ
ครับเมื่อวานประชุมกันแล้วก็เห็นว่าจะเสนอหลายเรื่องเลยใช่ไหมฮะให้กับรัฐบาลแต่ที่คนสนใจนี่คงจะอันนี้แหละเพราะมันใกล้ตัวพวกเราทุกคนคือขอคนละครึ่งเป็น 5,000 เลย
อืม แล้วก็ลดเรื่องของค่าไฟด้วยค่ะ
ใช่ครับครับ
เอาไล่เรียงสักนิดไหมฮะเราประเมินสถานการณ์ยังไงคือการระบาดรอบใหม่เนี่ย
ครับ
ประมาณการไม่ไว้ภาคเอกชนว่าเรารัฐบาลน่าจะ เอาอยู่ได้สักประมาณเมื่อไหร่คือหลายคนบอกว่ามันน่า จะเอาอยู่นะภายในเดือน2เดือน
ครับเมื่อวานเราก็มีการคุยกันนะครับว่าเป็นอย่างไร โดยภาพรวมนะครับว่าเรื่องการส่งออกเป็นยังไงบ้างต่างๆนี่เพราะตอนแรกเราดูตัวเลขไว้ว่า
อืม
เมื่อปลายปีเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นทุกอย่างเลยการส่งออกก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับ
แต่มาเจอปลายปีเดือนธันวาเนี่ยเรื่องคอนเทนเนอร์ก็ขาดเรื่องเรือก็ไม่มี
อืม อืม อืม
ค่ะ
บาทก็แข็งนะครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องโควิดกลับมารอบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการ
ครับ
revise ตัวเลขใหม่หมดเลยนะครับ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้เราก็คุยกันว่ามีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญบ้างนะครับ
ครับ
เรื่องแรกคือเรื่องใกล้ตัวเราแน่นอนคือเรื่องการแพร่ระบาดของ
อืม
โควิดเนี่ยนะครับ
อืม
เราบอกนะมาตรการของรัฐบาลนี้ต้องออกมาต้องเคร่งครัด
ฮะ
นะครับแล้วก็แม่นยำว่าทำอะไรบ้างนะครับ
อืม
เราบอกว่าเรื่องแรงงานต่างด้าวนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องการสื่อสารต่างๆเขาไม่ทราบว่าเราสื่อสารอะไรเราต้องการอะไรนะครับแล้วก็การเป็นอยู่เขาก็อยู่ห้องแออัดอย่างเนี้ยนะครับเรามาตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
บอกเขาไม่มีเชื้อกลับไปปั๊บเพื่อนคนนึงเชื้อก็ไปมีเชื้ออีกก็มาติดใหม่นะครับ
กลับไปอยู่รวมกันอีก เอ๊ะตอนนี้เขายังไม่โทษนะฮะตอนนี้เขายังไม่ได้แบบพอตรวจเสร็จแล้วแยกไปเลยเขาไม่ได้แยกเหรอ
พวกนั้นเป็นเรื่อง บางแห่งก็แยกบางแห่งก็ไม่แยกครับคือตอนนี้อยากก็ให้รัฐบาลต้องเคร่งครัด
อ๋อ อืม
เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะเข้าไปหาทางท่านเลขาสบคไปหารือเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนเย็นผมมีการคุยต่อเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
อื ม อ๋อฮะฮะ
อันแรกเรื่องแรกเรื่องจัดการเรื่องนี้นะครับหาที่อยู่ให้เหมาะสมแล้วก็
อืม
ทำยังไงให้หยุดแพร่ระบาดให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม
ผมคิดว่าทางสาธารณสุขทาง จังหวัดก็มีการดูแลบางส่วนแล้วนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้ไปคุยเรื่องเสริมทำไงดีนะครับ
ครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งโทษฮะ
เรื่องที่สอง อีกประเด็นครับ
เกี่ยวกับแรงงานนิดหนึ่งผมเติมอีกนิดหนึ่งคือมันก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากที่รัฐบาลพยายามที่จะเคลียร์พวกแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาตอนนี้แล้วก็มีคล้ายๆนิรโทษกรรมว่าให้นายจ้างแล้วก็พวกแรงงานต่างด้าวอยู่ต่อได้ทำงานต่อได้จนถึงกุมภาอะไร6
ครับ
6 6 6 6อะไรนะ
คือผมว่าขณะเขาเข้ามาแล้วนะครับลงทะเบียนเป็นเรื่องสำคัญ
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
เรื่องทะเบียนผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็ลงทะเบียนไปไม่เป็นไรนะครับ
อ่า
แต่ไอ้ที่ต้อง ต้องรีบจัดการคือว่าไอ้พวกแบบเนี้ยไอ้คนที่เป็นตัวในหน้านำเข้ามาเงี้ยไอ้พวกนี้ต้องดูว่ามันเป็นยังไง
อาใช่ๆๆคือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าตอนเนี้ยพอมันมีช่วงเวลาเนี้ยที่เราเหมือนเปิดให้สามารถมาได้เนี่ยเดี๋ยวจะมีกระบวนการลักลอบนำเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาอีกอะสิ
ครับ ตอนนี้ต้องดูซึ่งดูพวกนี้ด้วยนะครับว่า
ครับ
เราไอ้คนที่เป็นเอเย่นเอาเข้ามาต่างๆพวกนี้นะอันนี้รวมถึง
อืมๆ
บ่อนการพนันด้วย
ค่ะ
นะครับบ่อนการพนันต่างต้องจัดการเรียบร้อยเพราะอันนี้มันเป็นจุดที่เราทุกคนทราบว่าเป็นตัวกระจาย
อืมอืมๆ ครับ ครับ
อีกภาคส่วนหนึ่งของหลายหลายจุดในประเทศไทยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเมื่อวานก็คุยกันว่าเรื่องการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลสื่อสารว่าเรื่องโควิดนี่คือคนต่อคน
ครับ อืม
ไม่ใช่สินค้าหรืออาหาร
อืม
มากับโควิดไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ต้องดูให้ดี
อ๋อเพราะอันนี้มันมีกรณีไอ้โรงงานปลากระป๋องอะไรอย่างงั้นใช่ไหมครับอืม
นั้นคนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆบางทีคนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยเพราะว่า
อืม
โรงงานปลากระป๋องอะไรต่างๆพวกนี้เขาแบบเขาผ่านความร้อนกว่าทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ความสะอาดดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมๆ
เรื่องที่สองนี่วันเราคุยกันก็คือเรื่อง อยากให้รัฐบาลเร่งรัดเรื่องงบประมาณช่วยเหลือ 200,000 ล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งที่รัฐบาลเคย ท่านนายกเคยพูดมาปลายปีแล้วนะครับว่าอันนี้จะทำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม
มาตรการต้องชัดเจนและรวดเร็วนะครับมีประสิทธิภาพ
อืม
นะครับอันนี้ว่าถ้าเผื่อยกตัวอย่างนะว่าคนละครึ่งเนี่ย
ครับ
ท่านบอกโอเคถ้าเผื่อเราดีก็สามารถขยายได้
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะจาก 3,500 เป็น 5,000 ได้ไหม
อืม
เพราะนี้เรารู้ว่าถึงตรงประชาชนโดยตรงเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นการจับจ่ายใช้สอย
อือฮึ ครับ
เราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องมาตรการลดค่าใช้จ่าย
ครับ
ของประชาชนต่างๆคือลดค่าไฟเงี้ย
ครับ
5% ได้ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะครับ
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง เมื่อก่อนเราคุยเรื่อง asset warehousing นะครับ
อือฮึ
ก็คือ ภาครัฐควรจะพวกแบงก์ต่างๆเนี่ยการรวบรวมมาเป็นไปได้ไหมว่าโอเคก็มีองค์กรอันนึงเนี่ย รับซื้อนะครับรับซื้อหรือให้กู้ซอฟท์โลนกับพวก กิจการพวกโรงแรมต่างๆพวกนี้นะที่
อืม
ไม่ไหวแล้วนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ก็รับซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นเวลาเขามีเปิดกิจการได้เนี่ยตอนหลังปั๊บเขาก็ซื้อกลับคืนได้
ก็คือ buy back ทีหลังอือฮึ
นะครับ ใช่ครับอันนี้เรื่อง asset warehousing นะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการค้ำประกันของบสยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเรามีอยู่แล้วทำยังไงให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการได้แย่เลยนะครับ
อืม อืม อืม
ส่วนเรื่องที่สามนั่นน่ะเราก็บอกว่าเรื่องเร่งรัดเรื่องวัคซีนนะครับ
ครับ
ทำไงให้ออกมาได้ตามกำหนดเวลาที่ท่านนายกประกาศนะครับ
อืม
แล้วก็มีการเพียงพอแล้วก็วิธีการฉีดวิธีการกระจายทำอย่างไรให้ชัดเจน
อืม ครับ
นะครับถ้าเผื่อไม่ชัดเจนเดี๋ยวกลายเป็นประเด็นการเมืองอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
ค่ะ
อืม
เรื่องโลจิสติกส์นะครับแล้วก็ลำดับก่อนหลังจะฉีดใครก่อนใครหลังต้องชัดเจนนะครับ
ครับ
เมื่อวานเราก็คุยกันตอนเย็น
อืม อืม
นะครับอันนี้บอกว่าเราก็บอกให้จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะมันควรจะฉีดคนที่อยู่ประเทศไทยทั้งหมดรวมคนต่างชาติต่างด้าวนี้ด้วย
อืม อืม
นะครับแต่อาจจะไม่งบรัฐนะอาจจะเป็นงบของเอกชนก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน
แต่ตอนนี้รัฐบาลเขาบอกครึ่งประเทศก่อน <chuckles> คือครึ่ง
ตอนนี้รัฐบาลบอกเฉพาะคนไทยก่อน
แล้วฟรีครึ่งประเทศ
นะครับ ฟรีคนไทยนะแต่จริงๆแล้วต่าง
อืม
<laughs> คนก็ระบาดคือต่างด้าว
อืมอืมๆๆ
ใช่ไหมครับ มันก็ไม่ ขว้างงูพ้นคอไม่ใช่งั้นนะครับก็ต้องดูเรื่องนี้ทีนะครับ
อ๋ออาๆครับ
อืมค่ะ
เรื่องที่ 4เราคุยกันนะครับเกี่ยวเรื่อง อยากให้รัฐบาลเร่งรัดเจรจานะครับเรื่องทวิภาคีต่างๆ
อืม
FTA ต่างๆเนี่ย
อืม
อันไหนเจรจาไปแล้วใช้ให้ประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับ
อันไหนยังไม่เจรจาหรือเจรจาไม่เสร็จก็รีบเจรจาให้จบนะครับ
อืม
อันนี้ จะทำให้เศรษฐกิจเราเรื่องส่งออกดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับอันนี้รวมถึงสัตยาบัน
อืม
ลงสัตยาบันของสัตยาบันนะครับ
อืมเรื่อง RCEP เรื่องอะไรอา
อาเซด้วย อาเซในประกาศประชุมรัฐสภาด้วยเพราะท่านนายกไปลงนามพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ ครับ
จะมีผลบังคับกลางปีนี้ 64นะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าเราไม่ลงสัตยาบันก็ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เราต้องเร่งนะครับอันนี้จะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราฟื้นตัวเร็วขึ้นหลังจากโควิดแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
เมื่อวานเราคุยกันแล้วเลยก็จะ revise ตัวเลขนะครับก็เลยบอกว่า GDP growth ของเราปีนี้ก็จะเป็นกรอบประมาณ 1.5 ถึง 3.5%
ค่ะ
อืม
นะครับ
งั้นค่ากลางก็อยู่ประมาณเท่าไรครับประมาณ2กว่า
แล้วก็ อะไรนะครับ
ค่ากลางก็จะอยู่ประมาณ2กว่าใช่ไหม
ก็ประมาณ2กว่าก็
อืม
กรอบเป็น 1.5 ถึง 3.5 นะครับ
3.5 อะฮะอืม
อันนี้เราบอกว่าเราคาดว่าถ้าเผื่อ ระบาดนี่ สิ้นสุดภายใน3เดือนนะครับ
อืม
อืมก็คือภายในมีนา
เมื่อก่อนเราปี ใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้วเราบอกว่าโอเคประมาณ 2-4% นะ GDP growth นะครับแต่นี้เราปรับลดลงมาหน่อยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้มีข้อแม้กันคือว่า 200,000 ล้านรัฐบาลต้องออกมาด้วยนะครับต้องออกมาช่วยเหลือ
200,000 ล้านนี่จากไอ้งบฟื้นฟูเยียวยาใช่ไหม
ใช่ครับฟื้นฟูเยียวยาเรื่อง
อืม จากไอ้พรก
คนละครึ่งต่างๆพวกนี้นะครับ
เงินกู้นั่นอะฮะ อืมๆ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็การระบาดส่งออกเนี่ย
อืม
ก็คาดไว้ ส่งออกประมาณ 3-5% นะครับ
อืมอืม
แล้วก็เงินเฟ้อก็
อืม
0.8 ถึง 1%
เงินเฟ้อต่ำอยู่แล้วช่วงนี้ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงคนละครึ่งคนละครึ่งเนี่ยว่าจริงๆคือมันให้กับคนที่ได้เนี่ยก็คือคนที่มาลงทะเบียน
นะครับ
มันประมาณเท่าไร15ล้านใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ15 ล้านคน
ทีนี้ในส่วนของคนที่อาจจะอยู่ในกลุ่มเปราะบางคือที่มีบัตรสวัสดิการคนจนอะไรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องเติมเข้าไปให้ไหมทางคุณกรินทร์มองว่ารัฐบาลควรจะต้องเติมให้กลุ่มเปราะบางพวกนี้ไหม
ก็ผมว่าทำไงให้ถึง กลุ่มที่เราพูดถึงโดยตรงนะครับ
อืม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 
แล้วก็วิเคราะห์ว่าเขาใช้จ่ายหรือเปล่า
อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมว่าตัวเลขรัฐบาลมีอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมอืม
อันไหนจุดไหนคนใช้ไม่ใช้ต่างๆพวกนั้นมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถาให้ไปไม่ใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าไปแล้วไปใช้ก็เกิดประโยชน์ครับ
อืม้อืม อืม อืมทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นงบประมาณ400,000 ล้านที่เอาไปทำโครงการต่างๆเนี่ยอันนี้ทางเรามองว่ามันควรจะโยกมาเพื่อเฉพาะกิจเพื่อมาช่วย ฟื้นฟูพวกธุรกิจที่กำลังจะแย่เช่นพวกท่องเที่ยวพวกอะไรไหมครับ
ครับก็ ผมคิดว่าอันไหน ที่เขามีกัน ออกมากี่แสนล้านก็ตามเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยมี4 แสนล้านก็มี5 แสนล้านก็มีต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม
บางอันแทบไม่ได้ใช้เลย
อืม
เพราะกติกายากมาก
ครับ
นะครับบริกติกายากมากก็ไม่ได้ใช้เลยก็เลยบอกว่าต้องมีการมาติดตามดูว่าถ้าเผื่อไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
เราสามารถเอางบนี้ไปใช้อื่นได้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าทางรัฐบาลก็เตรียมเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
อืม ครับหรืออย่างที่คุณกรินพูดถึงเรื่อง asset warehousing เนี่ยนะก็เห็นพูดกันมานานแล้วมันที่ผ่านมามันไปติดเรื่องอะไรอยู่ครับ
ผมไม่แน่ใจผมว่าต้องเร่งนะครับ
อืม อืม
ทางแบงก์ต่างๆต้องคุยกันแบงก์รัฐต่างๆต้องคุยกันด้วยนะครับว่า
อืม
อันนี้มันติดอะไรจะให้แก้ไขกฎหมายอะไรต้องคุยออกมาทีเดียวเลยนะครับ
อืม อื
ทำพึ่งไม่ได้ตอนนี้มันต้องอยู่ต้องเร่งรัดจริงๆครับ
ม ครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่คือมัน รอบนี้มันกระทบธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมค่อนข้างแรงเหมือนกันเพราะมันก็เท่ากับว่า ความหวังที่จะเอาท่องเที่ยวในประเทศเป็นตัวช่วยบ้างมันก็สลายไปช่วงนี้อย่างน้อยถ้าสมมุติเอาอยู่ภายในมีนาก็กว่าจะกลับมาฟื้นเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันจะไปต่อไม่ไหวเนี่ยทางคุณกรินมองว่าอาจจะต้องช่วยอะไรเป็นพิเศษไหม
คือเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับได้คุยกับทางรัฐบาลนะครับรอง
อืม
สุพัฒนพงษ์
อืม
เรื่องช่วยเหลือโรงแรม
อืม
นะครับก็ท่านก็บอกว่าขอให้ list ชื่อมันเลยได้ไหม นะครับชื่อโรงแรมที่ต้องการกู้เท่าไหร่แล้วเอาเงินไปทำอะไร
อืม อืม
นะครับถ้าเผื่อเราไปเงินไปจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยรัฐบาลจะช่วยเจรจา ลดดอกเบี้ยกับทางแบงค์ให้ได้นะครับ
ครับๆ
แต่ถ้าเผื่อเอาไปจ่ายแรงงานให้จ้างแรงงานต่อนี่เขายินดีเลยนะครับอันนี้
อืม
ก็ขอให้ list รายชื่อมา
อืม
ตอนนี้ผมได้รับรายชื่อน้อยมากนะครับ
อืม
ผมก็เพียง PR น้อยมากแสดงว่าไม่ต้องการหรือยังไงผมไม่แน่ใจ
ไม่
นะครับถ้าเผื่อใคร
เราแจ้งไปแล้วเหรอเราแจ้งโรงแรมเออๆ
แจ้งไปแล้วนะครับถ้าเผื่อใครสนใจ นะครับผ่านสมาคมโรงแรมก็ได้นะครับ
ฮะ
หรือว่าส่งมาหอการค้าไทยก็ได้นะครับก็รีบส่งมาหรือว่าทางด้านสมาคม สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้นะครับ
อืม
ส่งมาได้เลยนะครับชื่อแล้วก็บอกว่า อยู่ที่ไหนนะครับ
ความต้องการอาๆ
ต้องการเงินเท่าไหร่
อะฮะ
เอาเงินไปทำอะไร
อะฮะ
นะครับไป จ่ายค่าแรงหรือเปล่ารู้จ่ายอะไรต้องขอชัดเจนนะครับ
อา
ไม่ใช่ลงทุนใหม่นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการเยียวยาครับ
ครั บๆๆๆๆก็เราจะเป็นตัวกลางรวบรวมและส่งให้ทางรองสุพัฒน์พงษ์แล้วรองสุพัฒน์พงษ์รับปากว่าเดี๋ยวจะไปหาถ้าจะต้องลดดอกเบี้ยหาสินเชื่อเติมให้เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับครับ ครับครับรัฐบาลพยายามหาทางช่วยอยู่แล้วครับ
อ๋อครับๆ
นะครับครับ แต่ปัญหาคือพวกเรา ฟังแล้วก็เฉย นะครับ
เออก็แปลกดีเอ๊ะเพราะอะไรอะอันนี้คุณกรินมองว่าทำไมเขาถึงไม่แจ้งกลับมา
นะครับ ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อ อาๆๆ
ไม่แน่ใจเพราะตอนนี้มันก็โรงแรมเรามีจำนวนปริมาณมากหรือว่าเขายังไหวอยู่ถ้ายังไหวอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ครับ
เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะก่อนธันวานะครับ
อืม
ผมไปหลายจังหวัด เมืองรองนะครับโอ้โห
ครับ
ถือว่าใช้ได้คนไปเที่ยวเมืองรองแย่มาก
อืม
นะครับแต่เมืองหลักๆแทบไม่ไปเลย
อืมอืมๆๆครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นน่าเป็นห่วง แต่ตอนเจอโควิดปั๊บทุกคนก็
สลบอีก
แคนเซิลแยะนะ
อืม
โดยเฉพาะหน้าท่องเที่ยว
อืม
เดือนมกรานี่คนก็
ค่ะ
แคนเซิลหลายแห่งนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนเรื่องค่าเงินอันนี้มีคุยกันไหมครับเพราะอาจจะบ่นๆกันค่าเงินบาทแข็งไปอะไรเงี้ย
ค่าเงินตอนนี้เราก็เจอค่าเงินที่แข็งเพราะเมื่อวานก็ลองคุยกันว่าเอ๊ะค่าเงิน บาทอ่อนหรือว่า ดอลลาร์อ่อนหรือบาทแข็งนะครับ
อืม
เมื่อวานก็ดูกันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอลลาร์อ่อนจริงๆ
อืม
นะครับ ดอลลาร์อ่อนจริงเปรียบเทียบกับ ประเทศคู่แข่งเราทั้งหลายที่ส่งออกเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจในอเมริกาก็ยังไม่ดีนะครับก็คิดว่า
อืม
จะทำอย่างไรที่เขาจะ ทำให้เขา เศรษฐกิจดีขึ้นก็ทำให้ ดอลลาร์อ่อนนะครับ
อืมอืมส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยทางธปทเนี่ยซึ่งโอเคเขาก็ดูเรื่องค่าเงินด้วยนะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมีไอ้ ภายใต้พรกเหมือนกันเนี่ยก็คือไอ้เรื่องของ soft loan เรื่องของไอ้หุ้นกู้อะไรเนี่ยนะครับอันนั้นเรามองว่ามันควรจะปรับอะไรยังไงไหมเพราะว่ามันก็ขอสินเชื่อผ่านไอ้ soft loan กันไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เดี๋ยวคงต้องคุยรายละเอียดทีครับพวกนี้นะครับว่า
อืมอืมๆ
ก็ไปหาแบงก์ชาติอีกทีนะครับพวกนี้นะครับ
อืมอืมๆๆครับๆอะแต่อย่างน้อยก็คือ4เรื่องที่เราเสนอทางรัฐบาลไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเสนอแล้วติดตามด้วยนะครับคือไม่เสนอเฉยๆไม่ใช่นะครับผมก็คิดว่า
อืม ครับๆอืม
follow up ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไป follow up เรื่องของสบคด้วยนะครับไปคุยกันเรื่องการแพร่ระบาดนี้จะไงต่อผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าเรา
อืม
หยุดเชื้อนี้ไม่ได้นี่ก็ลำบาก
ค่ะ
อืม
นะครับขณะเดียวกันก็วัคซีนก็สำคัญเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับการกระจายวัคซีนเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
การช่วยไงภาคเอกชนยินดีช่วยอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมครับผมครับครับอ่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกลินสารสินนะคะประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกรนะคะ
ครับ อืม
แล้วอีกธุรกิจหนึ่งที่เขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน